สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมมาดูสภาพ น้ำท่วมขัง ต้นอินทผลัมในสวนมา2 เดือนเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ช่วงนี้ฝนก็ได้ตกลงมานะครับแทบทุกวันเลยครับท่านผู้ชม ครับทำให้ น้ำท่วมขังอยู่แบบนี้นะครับอยู่ตลอดเวลาครับท่านผู้ชม ครับ ก็ถึงแม้ว่าน้ำได้ท่วมขังอยู่ตลอดเวลาเป็นเวลา2 เดือนเสร็จนะครับ ก็ไม่ทำให้ ต้นอินทผลัมนะครับ ก็ไม่ทำให้ต้นอินทผลัมนะครับมีใบเหลือง หรือว่า ระบบรากของต้น อินทผลัมในแต่ละต้นนะครับที่น้ำท่วมขังนะครับไม่มี เน่านะครับ ครับดูสภาพต้นอินทผลัมที่ถูกน้ำท่วมแล้วนะครับก็ยัง เป็นปกติดีอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับใบไม่เหลือง หรือว่า มีสภาพที่ทำให้ ระบบรากมันเน่านะครับท่านผู้ชม ถ้าระบบรากเน่านะครับก็ทำให้ใบเหลืองแล้วก็ ตายไปในที่สุดนะครับ ไม่เหมือนกับต้นไม้ทั่วไปนะครับ หรือว่าต้น ผลไม้นะครับ ก็ไม่เหมือนกับต้นไม้ผลบางชนิดนะครับ โดยเฉพาะต้น มะเขือเทศนะครับหรือว่าต้น มะละกอนะครับของผมหลายต้นแล้วได้ ยืนต้นตายไปครับท่านผู้ชม นะครับหน่อของอินทผลัมนะครับที่ผมลงปลูก ประมาณ1 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมก็ มีน้ำท่วมขังอยู่อย่างนี้ตลอดเวลานะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็โดยเฉพาะต้นนี้นะครับ3 เดือนเศษแล้วนะครับที่น้ำท่วมขังอยู่แบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็ยังเป็นปกติดีอยู่นะครับท่านผู้ชม ครับ ก็ถือว่าทนจริงๆนะครับสำหรับระบบรากของอินทผลัมนะครับทนต่อน้ำท่วมขังจริงนะครับท่านผู้ชมครับ ก็หลายปีที่ผ่านมานะครับก็ท่วมแบบนี้นะครับ อยู่ กว่า4 เดือนนะครับท่านผู้ชม ครับ ก็มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ยังเป็นปกติดีอยู่นะครับท่านผู้ชมไม่มีสภาพ ของต้นว่าจะ เหี่ยวแห้งตายนะครับหรือระบบรากนั้น เน่านะครับท่านผู้ชมครับ นะครับ ท่วมแบบนี้มานะครับ3 เดือนเศษๆแล้วนะครับท่านผู้ชม ครับ นี่ก็หน่อเพิ่งปลูกใหม่ๆนะครับท่านผู้ชม ปลูกได้ ไม่กี่เดือนเองนะครับท่านผู้ชมครับ สภาพก็ยังเป็นปกติอยู่นะครับ ที่ก้านใบแห้งนะครับ แห้งตั้งแต่หลังปลูกได้ประมาณสัก3 อาทิตย์แล้วนะครับ เรื่องปกตินะครับหน่ออินทผลัมนะครับ ส่วนใหญ่ที่ ปลูกลงดินเลยนะครับท่านผู้ชมโดยเฉพาะหน่อตอนครับ ก็จะมีก้านใบแห้งแบบนี้นะครับ ที่ก้านใบที่ออกก่อนนะครับในแต่ละหน่อนั้นๆนะครับท่านผู้ชมก็ทำให้ สภาพก้านใบที่ออกก่อนนั้น แห้งนะครับ แล้วก็ใบแห้งนะครับท่านผู้ชม เพราะการปรับสภาพของหน่อนั้น ยังไม่ดีพอนะครับในช่วงปลูกลงดินใหม่ๆนะครับก็จะให้ ก้านใบแห้งแบบนี้นะครับท่านผู้ชม มีน้ำท่วมขังตลอดเลยครับท่านผู้ชมครับ ครับโดยเฉพาะต้นนี้ครับท่านผู้ชม ที่ผมปลูกลงดิน อันนี้2 เดือนเศษๆแล้วนะครับท่านผู้ชม ครับ เป็นต้นอินทผลัมใบแดงเพาะเลี้ยงเยื่อนะครับ ที่ซื้อมาราคา 5,000 บาทนะครับท่านผู้ชมที่มาปลูกลงดินใหม่ๆก็น้ำท่วมเลยนะครับ จนถึงวันนี้นะครับ2 เดือนเศษๆนะครับ สภาพ ก็ เปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ สภาพใบก็ เริ่มเหลือง แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ เริ่มเหลืองแล้วนะครับ ครับยอด ครับ ก็จะมีใบ เหลืองหรือว่ามีจุดเหลืองแทรกอยู่นะครับท่านผู้ชม ก็ต้องมาดูกัน ต้องมาตามดูกันต่อไปว่า หลังจากนี้นะครับ จะรอดไม่รอดนะครับท่านผู้ชมครับ ใบเริ่มเหลือง เหี่ยวแห้งแล้วนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าโคนลำต้นนะครับ น้ำท่วมขังมานานนะครับ ซึ่งเป็นต้นเล็กด้วยนะครับ รากยังปรับสภาพไม่ได้นะครับกับ พื้นดินตรงที่เรานำมาปลูกนะครับ ก็อาจจะทำให้การปรับตัวของต้นนั้นช้ากว่าต้นอื่น หรือว่าการน้ำท่วมขังนั้นนะครับ อาการมีน้ำท่วมขังตั้งแต่ปลูกครับ ก็อาจจะมีผลต่อรูปราก หรือว่าการปรับสภาพของรูปรากของต้น อ่อนนะครับ ที่ลงมาปลูกใหม่ๆนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องตามดูกันต่อไปนะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับต้นที่น้ำท่วมขัง อยู่ตลอดเวลานะครับโดยเฉพาะต้นอ่อนนะครับหรือว่าต้นเล็กนะครับท่านผู้ชม ที่นำลงมาปลูก ก็น้ำท่วมขังเลยนะครับ สาเหตุหลักๆนะครับที่น้ำท่วมขัง นะครับอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็เป็นเพราะว่า พื้นดินด้านล่างเป็นดินเหนียวนะครับลึกลงไปก็ประมาณ80 เซนติเมตรนะครับ ทำให้น้ำซึมผ่านได้ยากนะครับ ก็เลยทำให้น้ำตรง ที่ปลูกต้นอินทผลัมบาฮีแดงเพาะเลี้ยงเยื่อต้นนี้นะครับมีน้ำท่วมขังอยู่ตลอดเวลาครับท่านผู้ชม ครับแม้แต่ต้น มะฮิแดงเช่นเดียวกันนะครับ ที่ปลูกลงดินได้ น่าจะ เกือบ2 ปีแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็ทำให้โตช้านะครับสาเหตุที่ทำให้โตช้านั้น น่าจะเกิดจาก ระบบรากติดเชื้อราในกระถางนะครับท่านผู้ชม ทำให้ โตช้าแล้วก็มี ท่วมขังด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับ ก็อีกหลายเดือนข้างหน้านะครับท่านผู้ชม นะครับคงจะไม่เกิน2 เดือนนะครับ เพราะว่าฤดูฝนก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับช่วงนี้ก็เป็นเดือนกันยาก็คงไม่เกินอีก2 เดือนนะครับ ระดับน้ำที่ท่วมขังอยู่รอบๆต้นอินทผลัมหรือว่าหน่ออินทผลัมนะครับก็จะลดลง แห้งไปในที่สุดนะครับ ก็มา ติดตามชมดูนะครับว่า ทั้งหน่อทั้งต้นอ่อนแล้วก็ ต้นอินทผลัมที่ปลูกหลายปีแล้วนะครับสภาพจะเป็นอย่างไรนะครับ ท่านผู้ชมก็คอยติดตามชมดูนะครับผมก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า สภาพ ต้นจะเป็นอย่างไรนะครับน้ำท่วมขังอยู่แบบนี้นะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ